โอ้โห
อุ้ย
ดีมากอ่ะ
เจ็บ
เนี่ยเอาละมันต้องถือกล้องแล้วเดินเซลฟี่อ่ะเคโมเดลมากเลยอ่ะ
กูจะ แบบโมเดล
เหมือนถ่ายแบบพวก ad แฟชั่นอ่ะแคมเปญนี้คือเดินสับเลยอ่ะ
แล้วคือเอาอยู่กันหมดอ่ะ
จริง
อะไรอ่ะ
น้ำเหรอ
ไม่เป็นหุ่นยนต์เหรอ
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โห
โอ้โห
กูจะ
เคโมเดลมากเลยอ่ะ
แบบโมเดลอ่ะ
เพลงแบบเดินสับอ่ะ โอ้นี่
ใช่ขายถูก
ฮะ
ฮะ อาจจะต้องหยิบกระจกขึ้นมาส่อง
อุ้ย ดีอ่ะอันนี้ close up ดีอ่ะ
อุ้ยชอบอ่ะ เหมือนอะไรบ้างเหมือนถ่ายแบบพวก ad แฟชั่นอ่ะ
เออ เหมือนอยู่ในสตูเนี่ยเหมือนเราเจนอยู่ในสตูอ่ะ อุ้ย
ขอมีเรื่องแล้วกันสี่คนนี้เน้นเหมา
เอาอีกแล้วเหรอ
เออเจ็บคอ
ดีมากอ่ะ
เจ็บ โอ้
เท่ว่ะ
สวยอ่ะ
เออมันเป็นเท่เท่เซ็กซี่แบบ
สวยเกิน เนี่ยเพลงนี้คือเดินสับเลยอ่ะ
เอาอยู่นะแค่พื้นหลังเป็นสีขาวอ่ะแต่ตัวข้างหน้าโฟกัสดีมากเลย
จริง ไม่ต้องมีอะไรมากอ่ะ อันนี้คือตัวแบกล้วนๆอ่ะคือตัวเน้นตัว
เหมือนถ่าย magazine เลยอ่ะ
จริง
โอ้โห
เป็นไรอ่ะ
สวยปะ
เป็นไรจริง
คือน้อยแต่มากจริงอุ้ยรองเท้าโอ้โห
เนี่ยเหมือนมันถ่ายแบบแฟชั่นจริงๆนะ
เฮ้ยเป็น ใช่เหมือนอะไรเหมือน ad แฟชั่น
มันงูเหรอหรืออะไรอ่ะ
มันมาจากส้นรองเท้าอะตอนแรกอะ แต่เป็นอาวุธแล้วปะ
โอ้
มันเป็นเหมือนเครื่องจักรที่มาต่อกันปะเนี่ยมันเป็นแบบ
เออนี่ว่าต่อกันเป็นรูปหน้าปกอัลบั้มปะเนี่ย
นัยยะต่อกัน
คือหน้าสวยแบบ
หุ่นอีก
โอ้ย
อุ้ยข้างหลัง
อุ้ย
อุ้ยทำดีอ่ะ
เหี้ยเอ้ย เนี่ยเออเนี่ยมันต้องถือกล้องแล้วเดินเซลฟี่อ่ะ
โอ้
ดีอ่ะ
แล้วเดินเรียงอ่ะ
แล้วคือเอาอยู่กันหมดอ่ะ
จริง
คนคิด concept อ่ะ ดีอ่ะ
แล้ว costume แบบไม่ได้เยอะเวอร์วังไปขนาดนั้น
ถูกพอดีอ่ะโอ้โหนี่สีแดงอ่ะ
เออ
โอ้ สุดยอดอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย เชี่ย
โอ้โห
ชอบอ่ะงานภาพมันดีอ่ะ
บวกจริตเข้าไปอีกอ่ะ
อุ้ย จริง
คือเรียกแต่โก้อะ
มันเป็นแฟชั่นไปแล้ว
มันถึงอ่ะ
เออ
MV แฟชั่น
แต่ก็จะเดินสับอ่ะ
จริง
โอ้โห
เนี่ยเอาละ
เลิศอ่ะสวยอ่ะ
คือเดินยาวอ่ะรันเวย์ยาวอ่ะ
เออ ก็เปิดหลังวิ่งเสร็จอีกแล้วก็เดิน
โอ้โห
เหมือน AI
จบ
โอ้ยเหมือน AI
มาก
เหมือน AI เลย
มากเลยเมื่อกี้
สวยไม่มีจริงอ่ะสวยแบบไม่มีจริง
เออ
สวย
แล้วอ่ะ
แต่เพลงนี้มันจะเน้นแบบ
เออเน้นเน้นเน้น beat เน้นอะไรอ่ะเป็น
เออ
feel น้อยแต่มาก
อยู่ในร้านเหล้าในผับอ่ะ
ดูดิเหมือน AI จริง
จริงโคตร AI มาก
จริงๆ คือยืนเรียงอ่ะ
สวยแบบไม่มีจริงอ่ะสวย